วันนี้น้องปูจะมาทำน้ำปั่นแตงโมค่ะ
ทำยังไงบ้างคะใช้อะไรบ้างคะ
แตงโม น้ำแข็ง น้ำเชื่อม
แล้วก็ต้องมีอะไรด้วย นั่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เครื่องปั่นค่ะ
โอเคค่ะ
เครื่องปั่นน้ำน้ำแตงโม
อ่ะอันดับแรกน้องภูต้องทำอะไรคะน้องภูทำเป็นหรือเปล่า
ใส่น้ำแข็งก่อนค่ะ
อ่ะน้องภูต้องเปิดฝาน้องก่อนเปล่าคะ ต้องวางตรงนี้นะคะวางในจานที่แม่เตรียมไว้ให้
มันวางไว้
จ้าเพื่อความสะอาดสะอ้านค่ะ เอาได้ไหมคะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกขยับเดินมาเดินมาเดินมาทำไมมันไม่ได้เนี่ยมันแน่น อ่ะแม่ช่วยแล้วอันดับที่หนึ่งทำอะไรคะ
แข็งแข็ง
ใส่เยอะไหมคะ
ไม่
เท่าไหร่
พอ
อ๋อสองอันก็พอแล้วหรอ แต่ไม่ว่าถ้าน้องจะเอาเต็มแก้วนี้น้องต้องเอาแก้วที่เอาน้ำไปใส่ อ่ะแม่แม่แม่ใส่ โอเคอุ้ยหกเลอะเทอะแล้วน้องภูอ่ะพอพอพอ หลังจากนั้นอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะหลังจากนั้นแป๊บนึงแป๊บนึงน้องภู หลังจากนั้นน้องภูก็ต้องเอาแตงโมใส่น้องภูต้องใช้ที่คีบ อ่ะคีบแตงโมไปใส่นะ
อันนี้อ๋อ
คีบแตงโมไปใส่ อ่ะชิ้นที่หนึ่งนับด้วยอย่าใส่เยอะมากเอาพอดีพอดี เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่คะ
อันนี้เลย
อ่ะเอากี่ชิ้นนะ หนูคีบไม่เป็นเหรอลูกเขาคีบอย่างนี้ลูกเขาทำอย่างนี้ค่ะหนูจะเอาชิ้นนี้ใช่ไหมเขาก็ทำอย่างนี้เอาใส่เข้าไปนะอีกอีกประมาณชิ้นหนึ่ง โอเคเสร็จแล้วน้องภูก็เอานี้ใส่เข้าไปน้ำเชื่อม แล้วก็เอาช้อนอ่ะเออ ไม่ใช่คว่ำลงไปเลย เอาคว่ำลงไปเลย no ผิดฝั่งแล้ว เอามือมาจับฝั่งนี้ จ้าคุณ แล้วคุณก็ เขี่ยมันลงไป มันเหนียวเนี่ยเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็น
มันเหนียว
น่าจะน่าจะพอดี ไม่รู้ได้ยัง อ่ะน่าจะได้แล้ว พอไหมค่ะ
อะไรต่อ
แล้วก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็ปิด แล้วก็ทำยังไงคะ
แล้วก็แล้วก็หมาเลยใช่ไหมคะ
กินน้ำลูก
แม่ทำไม่อร่อยอ่ะ กลัว
ทำเลยลูกทำเลย
กลัว
กลัวทำไมลูก
กลัว
อ่ะทำเลย
กลัว
อ่ะ
จะได้เสียพักหนึ่ง โอ๊ย
ยังไม่รู้ยังไม่ละเอียดดี
โอ้ยไม่มันจะไม่ได้ แล้วเราต้องทำไงต่อ
แล้วก็เทเลย
เทใส่แก้ว
อ่ะน้องก็ถือไว้แม่เทค่ะ
โอ้ ตาสีขาวขาว โอ้ยโอ้ยแม่มันออก
ไม่หกเหรอ เอาเดี๋ยวเช็ดเช็ดเช็ดเดี๋ยวเอาทิชชู่เช็ด แป๊บนึงแป๊บนึง หกไหม โอ้ปิดปิดยัง อร่อยไหมคะ